กินดีแล้วอยู่ด้วยดีเสมอ หาใช่ที่รสเลอล่อลิ้ม ลือหิวปล่อยใจเผลอพิศเพ่ง มีส้อมช้อนจ่อจิ้มบาปเข้าปากสู หมูหันไก่ย่างนี้หนังเกรียม ปลาทอดราดกระเทียมกลิ่นฟุ้ง ลูกวัวอ่อนเชือดเตรียมต้มเปื่อย ลวกข่าหอยพล่ากุ้งกี่มื้อจึงนำ กรรมดีหนุนส่งให้เป็นคน มาเกิดด้วยกุศลก่อเกื้อ บำเพ็ญต่อเติมผลบุญเลิศเพียรแล เว้นอร่อยเลือดเนื้อสัตว์แล้ก่อบุญ สวัสดีสมาชิกช่องผิงซันบุ๊กทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาศึกษาหนังสือกินอะไรได้ไปสวรรค์ โดยพรพัฒน์นรารัตน์วันชัย จากศูนย์หนังสืออนุเคราะห์ชาวโลก หากท่านใดต้องการหนังสือเล่มนี้ไปศึกษาเพิ่มเติม หรือต้องการพิมพ์แจกจ่ายเป็นธรรมทาน สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์หนังสืออนุเคราะห์ชาวโลก เบอร์โทรศัพท์ 090 559 8799 082 323 5644 หรือแอด ID Line ไปที่ JK Book ลังกาวตารสูตร พุทธทาสแปล แผ่พระธรรมมา ด้วยพระเมตตาว่าจะทบทวน พุทธธรรมสอนย้อนสิรู้ถ้วน สรรพสัตว์ล้วนควรละสังหาร ผู้ประสงค์บุญคุณอลังการ จิตตสงสารท่านละมลทิน สัตบุรุษนุตตรู้สิ้น ลดละปลนลิ้นกินอมงคล สุขณยามอิ่ม ลิ้มสนุกล้น บาปสิมาปนผลกรรมมี เพ่งณปิ่นโตโถและชามนี้ กี่ณชีวีที่มลายไป ดูฤมุ่งมาดบาทก็เพียรใส่ ปรุงถวายให้หมายจะเกื้อหนุน เปรียบเมล็ดพันธุ์อันจะหว่านทุน เนื้อณนาบุญบุญจะเหลือหรือ มาพิเคราะห์ใหม่ให้ละยึดถือ ไก่สุกรหรือโคกระบือลา เป็ดรึกุ้งฝอย หอยรึแมวหมา นกรึปูปลา หาจะใคร่ตาย มันรึถึงฆาต มาดเพราะคนหมาย เพียงอร่อยร้าย ได้สนองลิ้น สรรพสัตว์ถ้วน ล้วนมิควรกิน หนึ่งก็ชีวิน สร้างมิสิ้นเวร ลดละเลิกได้ หายนะทุกข์เข็ญ มังสะจงเว้น แล้วสิเป็นบุญ กายประเสริฐแน่ แท้จริตหนุน เสพมิคุ้มคุณ ควรรึฆ่าใคร แม้นมิกินเขา เราจะตายไหม ธัญญะถมไป ใยมิเลือกกิน พุทธองค์ทรงตรัสสอน คัดบางตอนจากคัมภีร์ พุทธทาสธรรมเมธี แปลไว้มีมาบรรยาย แต่ครั้งลังกาวงศ์ ได้เสริมส่งให้แพร่หลาย รู้เกิดแก่เจ็บตาย ที่เวียนว่ายทุกกายตน เรียนรู้สัจธรรม ปัญญานำความหลุดพ้น รู้ละกิเลสปรน หวังในผลเย็นนิพพาน ลังกาวตารสูตร เชิญชาวพุทธฟังคำขาน เผยแพร่ธรรมทาน ตื่นเบิกบานสุขนิรันดร์ องค์พระตถาคตผู้หมดจดอรหันต์ ตรัสรู้ถ้วนเท่าทัน ทรงเทศนาว่าดังนี้ โอ้มหาบัณฑิต พึงพินิจเหตุผลมี นำพามาบ่งชี้ มังสาล้วนไม่ควรกิน ด้วยวัฏฏะสงสาร เวียนตามกาลมิรู้สิ้น มวลสัตว์ทุกชีวิน เกิดแล้วดับตามเวลา มิมีสัตว์ตนไหน ซึ่งจักไร้ญาติกา เคยเป็นพ่อแม่ย่า ยายปู่ตา ลูกพี่น้อง เพียงสัตว์ตัวเดียวกัน กรรมผ่านผันตามครรลอง เสมือนเครือญาติผอง อันเกี่ยวดองอยู่กับเรา ปวงท่านผู้เจริญ ควรหรือเพลินกินเนื้อเขา ซึ่งอาจร่วมรากเหง้า ตระกูลเราแต่เก่าก่อน โอ้มหาบัณฑิต พึงพินิจพิศทวนย้อน กิเลสห่วงนิวรณ์ ความอร่อยพลอยราคิน เนื้อโคอูฐม้าลา เนื้อคนหมาไม่น่ากิน ถูกฆ่ามาขายสิ้น ปดว่าแกะแค่เพราะเงิน ด้วยเหตุแห่งบาปชี้ เนื้อสัตว์นี้สิควรเมิน ขอท่านผู้เจริญจงละวางทุกมื้อวัน โอ้มหาบัณฑิต พึงพินิจด้วยจิตมั่น ที่มาแห่งเนื้อนั้นคือเลือดและอสุจิ จึงเป็นสิ่งต้องห้ามบ่งชี้ตามธรรมดำริ สงครองพิสุทธิองค์สาวกผู้บวร หลุดพ้นจากราคีด้วยกิจดีสถาพร มิตรจิตเอื้ออาทรสิ้นหวาดกลัวกันและกัน โอ้มหาบัณฑิต บรรพชิตจิตคงมั่น ทุกชีวิตรักชีวันจึงควรให้อภัยทาน จงแจ้งประจักษ์แท้ ปวงสัตว์แม้เห็นนายพราน สะดุ้งกลัวลนลาน รีบหลบลี้หนีนักกิน อันว่าสัตว์ประเสริฐผู้เลอเลิศในธรณินทร์ จักเสื่อมสีหมดสิ้น แม้นสัตว์เห็นเป็นอสูร โอ้มหาบัณฑิต พึงพินิจคิดเกื้อกูล สาวกผู้จำรูญไม่บริโภคเนื้อสัตว์ใด มีแต่ผู้เหี้ยมโหดแม้นมิโกรธยังฆ่าได้ ปองรสที่ถูกใจจึงปองร้ายไร้เมตตา โอ้สัตบุรุษแห่งพระพุทธศาสนา แม้นเลือดเนื้อเจือมาจึงหาควรบริโภค โอ้มหาบัณฑิต พึงพินิจพิษสรรพโรค บังเกิดทุกข์เศร้าโศก เนื้อนำไข้มิให้คุณ เจ็บป่วยทั้งกายจิต วิปริตคิดหมกมุ่น ติดกับรสละมุน เสพศพซากเพียงอยากกิน โรคพยาธิโรคไส้เดือน ทั้งโรคเรื้อนทุกข์ทั้งสิ้น รุกรานผลาญชีวิน ลิ้นอร่อยเพลินพลอยตาย โอ้มหาบัณฑิต พึงพินิจอย่าดูดาย สมณภาพถูกทำลาย เศร้าหมองไปด้วยบาปกรรม ยังมีผู้บิดเบือนกล่าวกลบเกลื่อนพุทธธรรม จึงใคร่ได้บอกย้ำให้ละเว้นการเข่นฆ่า ปวงท่านผู้บำเพ็ญจงแลเห็นด้วยปัญญา เหตุเสื่อมศีลปาณาติบาตนั้นบัญญัติไว้ กลิ่นอันน่ารังเกียจแม้นถูกเบียดเบียนเผาไหม้ เนื้อสัตว์เล็กและใหญ่เหม็นดั่งเช่นเป็นซากผี เสวยอกุศลกิเลสปนมิมีดี นรกอเวจีรออยู่ที่สำปลายภพ โอ้มหาบัณฑิตผู้พิจิตรนิราศลบ มุ่งหวังทางสงบละกิเลสความหม่นหมอง ดำเนินอย่างจำเริญพึงสรรเสริญตามครรลอง ภักษาอันควรปองกำหนดหมายรายการดี ลูกเดือยนมน้ำตาลถั่วข้าวสารข้าวสาลี ดาษดื่นธัญญามีพึงบริโภคไร้โรคภัย โอ้มหาบัณฑิตจงแจ้งจิตวินิจฉัย เมื่อหนึ่งภูวนัยครองเขตแคว้นแสนสุขโข ทรงมีพระนามว่าราชาสิงหเสโส โปรดเสวยม้าราโคเสพทั้งมวลถ้วนมังสา ด้วยแรงแห่งละโมบลิ้มสัตว์ครบเกิดระอา จึงทรงรับสั่งว่าใคร่จะลองกินเนื้อคน ด้วยจิตวิปริตหนักญาติวงศ์พรรคสุดจักทน ไพร่ฟ้าประชาชนร่วมเนรเทศจากเขตขัณฑ์ เพราะใจไร้เมตตาเป็นเหตุพาซึ่งโทษทัณฑ์ บาปสร้างต่างตอบพลันให้ทุกข์ทนอนาถา โอ้มหาบัณฑิตพึงพินิจพิจารณา คุ้นลิ้นชินมังสาครั้นหิวมาฆ่าคนไหม แม้นหากกินไม่คิดโหดเหี้ยมติดตรึงจิตใจ คงเป็นเช่นยักษ์ใหญ่เฝ้าล่าไล่ไร้ปราณี อำนาจทางฝ่ายต่ำฉุดชักนำสู่วิถี เกิดใหม่ได้กายมีเป็นสัตว์ที่ต้องกินเนื้อ เป็นตะกวดแมวแร้งกา สิงโตหมาจิ้งจอกเสือ ร่วมวงพงถาเถือขับไล่ล่าฆ่ากินกัน โอ้มหาบัณฑิตพึงพินิจคิดรู้ทัน เพียงเพื่อรสเนื้อนั้นถึงฆ่าฟันบั่นชีพชน ด้วยเหตุแห่งละโมบหลงและโลภในใจตน ก่อกรรมทำอกุศลแม้สัตว์เชื่องที่ไร้ภัย เพียงแค่เห็นแก่กินหลงรสกลิ่นชินพิสมัย ดิรัจฉานวิสัยสิงสู่ในใต้สำนึก โอ้มหาบัณฑิตผู้บ่มจิตด้วยการฝึก พึงใฝ่ใจตรองตรึกเหตุอันล้วนมิควรกิน เมื่อหมั่นสมาทาน ปฏิญาณเป็นอาจิณ คลองใจไร้มลทิน ครองผ้ากาสาวพัสตร์ เป็นศากยบุตร เพียรพิสุทธิ์ปฏิบัติ ตรงต่อข้อบัญญัติไม่ผิดเพี้ยนจากคัมภีร์ แม้นในอนาคตผู้โป้ปดมดเท็จมี ด้วยความคิดบัดสีปรารถนาอันลามก จักเรียบเรียงขึ้นใหม่ด้วยจิตใจสกปรก อาจแอบอ้างหยิบยกลือกล่าวหาว่าเรากิน ตถาคตกำหนดมั่นแก่ปวงท่านให้รู้สิ้น กายใจไม่ราคิน มิถวิลกินเนื้อใคร โอ้มหาบัณฑิตพึงพินิจแก่จิตใจ มิเคยบัญญัติไว้พระสูตรใดแม้นวาจา ปวงมหาบัณฑิตพึงพินิจพิจารณา แม้คนธรรมดาหรืออริยาสงฆ์ทั้งหลาย มิเคยจักเสริมส่งให้ดำรงซึ่งร่างกาย ด้วยเลือดเนื้อความตายอันเป็นเหตุแห่งความทุกข์ ผู้ดีมีปัญญาผู้ศรัทธาแสวงสุข เพียรสืบทอดทุกยุคประกาศไปให้ทั่วกัน จนทราบความทั้งปวงให้ลุล่วงรู้เท่าทัน สรรพสัตว์ทั้งหลายนั้นล้วนคล้ายเป็นเช่นบุตรเรา ขอท่านจงเลิกละมวลมังสะอันหมองเศร้า กินลงกระไรเล่าเลือดเนื้อลูกทุกขเวทนา พระดำรัสบัญญัติไว้ดังธงชัยให้ศรัทธา ผูกเป็นพระคาถาสืบทอดมาว่าดังนี้ โอ้มหาบัณฑิต พระนฤชิตชินวร ตรัสสอนเทศนา สุราเนื้อกระเทียมหอม เป็นสิ่งที่มอมเมาล้วน มิบังควรบริโภค ด้วยก่อโรคแลกำหนัด บัญญัติไว้มั่นแล้ว ดุจดวงแก้วอันวิสุทธิ์ ปวงพุทธศาสนิกชน ผู้มุ่งกุศลพิสิทธิ์ และบรรพชิตทั้งหลาย ผู้ครองกายบรบิน ระงับสิ้นซึ่งกิเลส สำรวมจิตเจตนา เว้นมังสาไว้เสมอ เว้นบำเรอด้วยสุรา เว้นนำพาหัวผักกาด เว้นอาจาดหอมกระเทียม ทั้งผู้เตรียมผู้ฆ่า ผู้สรรหาเอามาขาย ผู้จับจ่ายเงินซื้อ ล้วนได้ชื่อว่ากระทำ ก่อกรรมอันอกุศล อมงคลจักชักพา ครั้นมรณาจมลง ตกสู่ขุมโลลุวะ นรกอเวจี บัญญัติตามคัมภีร์ หัสติกัสยะ มหาเมฆะ นิรวาณางคลีมาลิกา ลังกาวตารสูตรนั้นนา แม้นมุ่งหาหนทางหลุดพ้นกรรม ต้องไม่นำเนื้อมากิน ไม่ถวิลหาสุรา ไม่นำพาในสิ่งผิด พึงพิชิตอุปสรรค เพื่อพิทักษ์วิมุตติ เพียรพิสุทธิ์ปฏิบัติ ดังปริยัติอริยสงฆ์ มั่นคงวิมังสาสมัย มุ่งสู่ชัยชนะแห่งตนนั้นแล